ฝันว่าทะเลาะกับแฟน เปิดไพ่ทำนายฝัน Pick a Card นะครับ เราจะมีไพ่ทั้งหมด 4 ใบนะครับ ให้ท่านเลือกนะครับ โดยท่านสามารถที่จะทำสลากนะครับ เลขที่ 1 ถึงเลขที่ 4 นะครับ เมื่อท่านมีความฝันมาท่านก็ลองเลือกดูนะครับว่าเลขที่จะเกี่ยวข้องกับท่านนะครับ จะเป็นเลข 1 2 3 4 แล้วก็ ดูในเรื่องความหมายเมื่อฝันนะครับ เราก็สามารถที่จะ ทำนายความฝันดูว่าจะมีเหตุการณ์อะไรต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับ แล้วก็เรามีโอกาสที่จะได้พบได้เจอสิ่งต่างๆอย่างไร สำหรับสมาชิกใหม่นะครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ เพื่อรับคำทำนายที่แม่นยำต่อไป ใบที่1นะครับสำหรับท่านที่เลือกไพ่แบบนี้นะครับ ระยะนี้นะครับสิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวท่านสถานการณ์ต่างๆ จะมีความล่าช้าออกไปยังมองไม่เห็นความสำเร็จที่เกิดขึ้นนะครับ โดยหลักๆแล้วนะครับก็จะหมายถึงนะครับความสำเร็จเรื่องต่างๆจะเกิดขึ้นได้เนี่ยจะต้องอาศัยความพยายามอย่างหนักมาแล้วในอดีต ในเรื่องของการงานนะครับ ท่านก็จะเป็นคนไม่ชอบเปลี่ยนงานเท่าไหร่นัก ชอบจะทำงานไปนานๆนะครับ เหมาะสำหรับงานราชการหรืองานที่เกี่ยวกับรัฐวิสาหกิจนะครับ แต่ถ้าสถานการณ์เรื่องงานก็ ถ้าได้ไพ่ใบนี้ก็อาจจะบอกว่านะครับไม่ค่อยจะก้าวหน้าเท่าไหร่นักทำงานไปวันๆนะครับ การเงินก็พอมีให้ใช้จ่ายนะครับ แต่ว่าก็ไม่ได้มากมายนักนะครับ ความรักก็ไม่ค่อยสดชื่นเท่าไหร่นักนะครับ ก็จะมีเรื่องเบื่อหน่ายกันนะครับ ยังไม่เห็นความสมหวังในเรื่องรักเท่าไหร่นัก ใบที่2นะครับสำหรับท่านที่เลือกไพ่ใบนี้นะครับ สถานการณ์ต่างๆก็ยัง มีความยุ่งยากเกิดขึ้นนะครับ อาจจะมีเหตุการณ์บางอย่างเข้ามาส่งผลกระทบให้ท่านรู้สึกเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้านะครับ และหากหาเวลาไปผ่อนคลายนะครับ การงานก็มีแนวโน้มที่จะหนักกว่าช่วงที่ผ่านมานะครับ หรือว่าท่านจะมีปัญหาให้เข้ามาแก้ไขมากเป็นพิเศษนะครับระยะนี้อาจจะมีงานล้นมือมากมายก่ายกองนะครับ ควรระวังเรื่องความเครียดเอาไว้ด้วยนะครับ นอกจากนั้นแล้วนะครับ อาจจะมีเรื่องการเดินทางที่เกี่ยวข้องกับเรื่องงานนะครับ เช่นอาจจะต้องเดินทางไปดูงานนะครับ ตามต่างจังหวัดหรือบางท่านอาจจะได้ไปต่างประเทศนะครับ ในเรื่องของการเงินนะครับ ก็จะมีความเครียดเรื่องรายจ่ายเข้ามาอย่างกระทันหันนะครับ หากวางแผนรายรับรายจ่ายไม่ดีนะครับ อาจจะทำให้เงินขาดมือได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยแนะนำให้ว่าท่านควรจะวางแผนเรื่องการเงินดีๆในระยะนี้ ไพ่ใบที่3นะครับสำหรับท่านที่เลือกไพ่ใบนี้นะครับก็จะมีความเติบโตช้าๆอย่างมั่นคงนะครับแล้วก็มีความสำเร็จรอคอยท่านอยู่ในอนาคตแต่ว่าต้องพยายามทำอย่างเต็มที่ไม่ทดท้อไม่ท้อถอยก็จะประสบความสำเร็จได้ในที่สุดนะครับสำหรับคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวนะครับหากทำกิจการเกี่ยวกับสวยๆงามๆการเกษตรกรรมการเกษตรกรรมพวกข้าวสารน้ำตาลแป้งอะไรพวกนี้ก็จะมีความก้าวหน้าในเรื่องของงานเป็นอย่างดีนะครับถ้าหากทำกิจการอื่นๆก็ลองหาหุ้นส่วนที่เป็นผู้หญิงมาช่วยนะครับก็ในเรื่องของการจัดการการบริหารต่างๆดูอาจจะช่วยให้ธุรกิจท่านขยับขยาย ได้มากกว่าเดิมนะครับการเงินก็จะเริ่มมีความมั่นคงทางการเงินมากขึ้นนะครับแต่ยังต้องระมัดระวังนะครับเรื่องค่าใช้จ่ายนะครับเป็นเรื่องจุกจิกนะครับเรื่องความสวยความงามนะครับหรืออาจจะเกี่ยวกับของฟุ่มเฟือยต่างๆครับความรักนะครับหากท่านมีคนรักแล้วนะครับก็จะมีโอกาสนะครับที่จะ มีความสัมพันธ์แน่นแฟ้นมากขึ้นกว่าเดิมนะครับมีโอกาสที่จะมองอนาคต ร่วมกันนะครับส่วนคนที่ โสดอยู่ก็มีโอกาสนะครับที่จะได้เจอคนถูกใจ ไพ่ใบที่4นะครับสำหรับท่านที่เลือกไพ่ใบนี้นะครับระยะนี้ท่านอาจจะรู้สึกย่ำแย่อย่างมากนะครับอาจจะรู้สึกว่าสภาพจิตใจของตัวท่านเองมีความหดหู่จนไม่อยากจะลงมือทำอะไรเลยทีเดียวนะครับ ไพ่ใบนี้นะครับก็จะบ่งบอกถึงความผิดหวังความสูญเสียไม่ว่าจะเป็นสูญเสียสิ่งของนะครับหรือว่าคนที่รู้จักนะครับคนที่ท่านรักนะครับอาจจะ ต้องจากไปนะครับควรทำใจไว้ว่าการพลัดพรากนั้นนะครับเป็นเรื่องธรรมชาติไม่มีใครสามารถหลีกเลี่ยงได้ทั้งนั้นนะครับแม้ว่าจะเป็นการยากที่จะทำใจยอมรับในเวลานี้ก็ตามนะครับแต่อย่างน้อยอย่าเอาตัวไปจมอยู่กับความทุกข์ตรงนั้นก็พอนะครับการงานท่านอาจจะมีความอยากที่จะ ลาออกจากงานหรือมีแนวโน้มที่อยากจะเปลี่ยนงานเพราะว่าอาจจะรู้สึกทนต่อไปไม่ไหวแล้วกับสถานการณ์เหล่านี้นะครับความรักก็ต้องระวังให้ดีนะครับก็มีโอกาสนะครับที่จะแยกทางนะครับหรือเลิกลากันไปนะครับหรือว่าบางคนก็ ที่เราหองระแหงอยู่ก็ต้องอดทนไว้นิดนึงนะครับเพราะว่าถ้าได้ไพ่แบบนี้อาจจะหมายถึงอาจจะมีการทะเลาะกันรุนแรงเกิดขึ้นนะครับทำให้เสียความรู้สึกกันอย่างมาก หมายเลขนำโชคของท่านได้แก่หมายเลข6หมายเลข7หมายเลข3และหมายเลข13ทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับ หมายเลข3หมายเลข6หมายเลข7และหมายเลข13